ทีนี้แกเห็นหรือยัง ว่าป้าสร้อยอะงกขนาดไหน ถ้าแกแต่งงานไปอะแล้วได้แม่ผัวแบบเนี้ยแกลำบากแน่
แม่
อะไรลูก
เพราะแม่คนเดียวอ่ะ แม่แฟนผมเขาถึงไม่ยอมยกลูกสาวให้แต่งงานกับผมอ่ะ เพราะไอ้ชื่อเสียงความงกบ้าๆของแม่เนี่ย ใครๆเขาก็รู้ไปทั่ว ไม่มีใครอยากคบกับผมเลยอ่ะ
จะไปไหนกันเนี่ยวันนี้ฮะ
เที่ยว
แม่สวัสดีครับ คุณแม่ครับที่ผมมาวันนี้ คือผมอยากจะมาคุยเรื่องขอน้องน้ำเหนือแต่งงานนะครับ
แต่งงาน
ใช่ครับ
อ้าวอัน
แม่ครับ
ว่าไงลูก
ผมขอเงินซื้อขนมหน่อยได้ไหมครับแม่
นี่อันแม่เคยบอกแล้วไงขนมมันไม่มีประโยชน์ลูก นี่อ่ะกินกล้วยบ้านเรากล้วยเยอะแยะกล้วยเนี่ยมีประโยชน์กว่าขนมซองเยอะเลยนะลูกขนมซองอ่ะมันเปลืองเงินนะลูก
แต่แม่ครับ เพื่อนของผมคนอื่น เขาได้กินขนมกันหมด ทำไมผมได้กินแต่กล้วย ผมอยากกินขนมครับแม่ นะครับแม่นะ
อัน แม่เคยบอกอันแล้วไง มันเปลืองเงินน่ะลูกลูกรู้จักประหยัดบ้างสิอ่ะนี่กินกล้วยอ่ะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้มา กินกล้วยเนี่ยดีมีประโยชน์ด้วยอิ่มด้วยอ่ะลูกอ่ะไม่ต้องกินขนมหรอก
ก็ได้ครับแม่
กินเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำทำการบ้านด้วยนะลูก
ครับ
แม่ ผมอยากจัดงานวันเกิดอะ
พอเลยพอเลยสิ้นเปลือง แกจะเอาเงินมาละลายทำไม นู่น ไปทำบุญที่วัดนู่น ได้บุญอิ่มใจ ไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วย แกนี่ใช้เงินสิ้นเปลืองสุรุ่ยสุร่ายนะ เก็บเงินไว้ใช้ยามแก่เฒ่าดีกว่าไหมลูก
แต่แม่ ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะผมยังไม่มีอะไรเหมือนเพื่อนเลยนะครับ ของเล่นสักชิ้นน่ะแม่ก็ยังไม่เคยซื้อให้ผมเลยอ่ะ
ของเล่นน่ะซื้อทำไม แกเล่นแป๊บเดียวก็เบื่อ อ่านหนังสือสิสนุกจะตาย มีประโยชน์ด้วยลูก
มันไม่เหมือนกันนะแม่ แม่ ขี้งกเกินไปแล้วนะ จนชาวบ้านอ่ะ เขาพากันนินทาผมไปหมดแล้ว ว่ามีแม่ขี้งก แต่มันก็คงจริงแหละมั้ง ขนาดผมเรียนนะ แม่ยังจ่ายค่าเทอมไม่ส่งผมเรียนอ่ะถึงแค่ม.6 เอง พอผมขึ้นมหาลัยอ่ะ แม่ก็ให้ผมหาเงินใช้เองอ่ะ ทั้งที่แม่ก็ส่งผมเรียนได้อ่ะ แม่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะ แล้วแบบเนี้ยผมจะมีแม่ไว้ทำไมอ่ะ แล้ววันเกิดผมนะ เคยมีไหมที่ผ่านมาสักปีหนึ่งอ่ะ ที่จะได้ของขวัญกับเขาสักชิ้นน่ะ ไม่มี แล้วก็ตามใจแม่ก็แล้วกัน ผมต้องไปเรียนแล้วล่ะ ต้องรีบเดินไปขึ้นรถหน้าปากซอยอ่ะ เดี๋ยวไม่ทัน
ทีนี้แกเห็นหรือยัง ว่าป้าสร้อยอ่ะงกขนาดไหน ถ้าแกแต่งงานไปอ่ะแล้วได้แม่ผัวแบบเนี้ยแกลำบากแน่ อัน น้าไม่ยกน้องให้หรอกนะกลับไปเถอะ
แต่ น้าแจงครับ
น้าบอกให้กลับไปไง กลับไปเลย
แม่แต่หนูกับพี่อ่านรักกันนะคะ
น้ำเหนือ แกอย่างโง่ไปหน่อยเลย ความรักอ่ะมันกินไม่ได้หรอกนะ ไปอันกลับไปน้าไม่ยกน้องให้หรอก
แม่ไม่เอาแบบนี้
น้ำเหนือเชื่อแม่สิ อยู่กับมันแกลำบากนะรู้ไหม
ถ้างั้นผมลานะครับน้าแจง ไปก่อนนะน้ำเหนือ
ไม่เอาพี่อ่าน
ให้มันไป
สวัสดีครับ
แม่ไม่เอา
สวยๆอย่างแกไปหาใหม่ที่ไหนก็ได้ ได้แม่ผัวแบบนี้แกตายแน่
แม่
อะไรลูก
พอแม่คนเดียวอ่ะ แม่แฟนผมเขาถึงไม่ยอมยกลูกสาวให้แต่งงานกับผมอ่ะ เพราะไอ้ชื่อเสียงความงกบ้าๆของแม่เนี่ย ใครๆเขาก็รู้ไปทั่ว ไม่มีใครอยากคบกับผมเลยอ่ะ
เชิญจ้ะ แม่ครับนี่ บีแฟนผมครับแม่ บีจ้านี่แม่สร้อยจ้ะแม่พี่
สวัสดีค่ะ
จ้า
บี งั้นเดี๋ยวพี่ไปหาอะไรมาให้บีกินก่อนดีกว่า
เออ พี่อันไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ต้องลำบากหรอก
ได้ไงบี ตั้งแต่บีออกเวรมาบียังไม่ได้กินอะไรเลยนะเดี๋ยวก็ปวดท้องเป็นโรคกระเพาะหรอก
ก็ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้ะงั้นเดี๋ยวบีคุยกับแม่พี่ไปพลางๆก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมานะครับแม่
นี่เธอ เหนื่อยไหมเป็นพยาบาลน่ะเข้าเวรออกเวรไม่เป็นเวลา อย่างเงี้ย คุณพ่อคุณแม่จะเจอหน้าลูกสาวบ้างไหมเนี่ย
เออ คือ พ่อแม่หนูเสียตั้งแต่เด็กอะค่ะ
โอ้ ป้าขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
บี ป้าขอถามตรงๆนะ ถ้าบีกับเจ้าอ่านนะแต่งงานกันอะ ป้าไม่ได้จัดงานใหญ่โตผูกข้อไม้ข้อมือกันอะ คนในครอบครัวของหนูอะ จะรับได้ไหม
แม่ แม่ ทำไมแม่ถามแบบนั้นล่ะครับ
แม่ก็ต้องถามให้แน่ใจก่อนสิ อีกอย่างนะ ป้า ไม่มีสินสอดทองมั่นมากมายหรอกนะ ป้า ต้องเก็บเงินไว้ใช้ยามเฒ่าแก่ ให้เราสองคนอะ ไปสร้างครอบครัวกันเอาเอง แล้วอย่างเงี้ย บียังอยากจะแต่งงานกับอั๋นไหม
สำหรับบีอะเรื่องสินสอดอะ มันไม่จำเป็นหรอกนะคะ แค่เราสองคนรักกันเข้าใจกันบีก็ว่าพอแล้วนะคะ
งั้น ป้าขอถือโอกาสเนี้ย ขอบีให้เจ้าอ่านมาเลยนะ ขอตอนนี้วันนี้เลย บีตกลงไหม
ค่ะ
ป้าสร้อย งกจริงๆเลยอ่ะเฮ้ย สวยแล้วนางหนูเอ้ยมาแต่งงานกับคนงกขนาดนี้ น่าเกลียดจริงๆเลยอ่ะอยากได้ลูกสะใภ้แต่ไม่ลงทุนไม่ให้ค่าสินสอดสักบาท คนโง่สิที่จะมาแต่งด้วยอ่ะ
แม่ขอให้ลูกทั้งสองอ่ะ รักกัน ดูแลกันจนแก่เฒ่านะลูกนะ เนี่ยถือว่าเป็นสินสอดจากแม่นะลูก
ขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณครับแม่
10 ล้าน
10 ล้านจริงด้วยอะบี
แม่คะ ทำไมมันเยอะขนาดนั้นล่ะคะแม่
นั่นสิครับแม่ เงินเยอะขนาดนี้แม่ไปหามาจากไหน
ลูก ก็แม่ เป็นคนขี้งกสมคำร่ำลือเข้าไงลูก เงินที่แม่หามาได้อะ แม่ใช้จ่ายเฉพาะที่จำเป็น ตลอด30 ปีที่ผ่านมา แม่เก็บมากกว่าใช้นะลูกแม่ก็ต้องมีบ้างสิ
เออ แม่คะ แม่ให้พวกเราหมดขนาดเนี้ย แล้ว แม่จะใช้อะไรอะคะ
นั่นน่ะสิครับแม่ แม่จะลำบากเอานะครับแม่ให้พวกเราหมดขนาดนี้
อัน ลูกไม่ต้องห่วงแม่นะ แม่ให้เอาไปเป็นทุนชีวิต ใช้เป็นรากฐานต่อยอดดูแลครอบครัวตัวเอง แม่ มีของแม่แล้วลูก
ขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณครับแม่
ลูกทั้งสองฟังแม่นะลูก อย่าไปฟังคำคนอย่าไปสนใจใคร ที่แม่งกน่ะ เพราะว่าแม่ไม่อยากเป็นภาระให้ใคร แม่ เลี้ยงลูกมาคนเดียวด้วยความลำบาก ลูกแต่งงานแล้ว แม่ก็ไม่อยากให้ลูกมีปัญหา ไหนจะเลี้ยงลูกแล้วจะต้องมาเลี้ยงแม่อีก แม่ อยากให้ลูกมีชีวิตครอบครัวแบบมีความสุขนะลูก หนูบี แม่ก็ต้องขอโทษหนูด้วยนะ ที่ทำให้หนูลำบากใจ แต่รับรองเลย ลูกชายของแม่ จะดูแลหนูบีอย่างดีแน่นอน
ขอบคุณแม่มากนะครับ
ขอบคุณมากนะคะแม่
จ้า